สวัสดีค่ะทุกๆคนสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่ สิบหก นะคะ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หุ้นแรกนะคะ หุ้นรัสเซีย คืนนี้แอดให้รูดศูนย์นะคะ เจาะให้เม็ดเดียวศูนย์หนึ่งนะคะ หุ้นรัสเซียรูดศูนย์เจาะศูนย์หนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันนะคะ ประจำนะคะวันที่ สิบหก เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หุ้นเยอรมัน หุ้นเยอรมันคืนนี้แอดให้รูดสองนะคะ เจาะให้เม็ดเดียวสองเจ็ดนะคะ หุ้นเยอรมันรูดสองเจาะสองเจ็ดนะคะ ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษนะคะ ประจำนะคะวันที่ สิบหก เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หุ้นอังกฤษ คืนนี้แอดให้ลูกหนึ่งนะคะ เจาะให้เม็ดเดียวนะคะ หนึ่งศูนย์นะคะ หุ้นอังกฤษรูดหนึ่งเจาะหนึ่งศูนย์นะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสามรัฐของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคน เฮงๆ รวยๆ ปังๆ มีตังค์ใช้ทุกคนเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ